เคยลองคิดเล่น ๆ ไหมคะว่า ความตั้งใจดีมาก ๆ เนี่ย มันสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แบบพังไม่เป็นท่าเลยได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ผ่านชาดกเรื่องหนึ่งในพุทธศาสนาที่ชื่อว่า อารามทูสกชาดก ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นในชื่อที่ติดหูกว่าอย่างเรื่องลิงรดน้ำต้นไม้
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลมาจากบทสนทนาธรรมะในช่อง YouTube ญาณเวศก์ออนไลน์นะครับ จากรายการเรื่องเล่าจากพระสูตร ที่เขาหยิบเอานิทานโบราณเรื่องนี้มาตีความได้น่าสนใจมากๆ วันนี้เราก็จะมาลองสกัดแก่นคิดที่ซ่อนอยู่ในเรื่องของฝูงลิงกลุ่มนี้กันว่า เอ๊ะ มันสะท้อนอะไรมาถึงชีวิตการทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันได้บ้าง
นั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องมันเริ่มในสมัยพุทธกาล ตอนนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วก็มีเศรษฐีใจบุญนิมนต์ท่านกับพระสงฆ์ไปพักผ่อนในสวนสวยของเขา
ครับ แล้วขณะที่พระภิกษุกำลังเดินชมสวนกันเพลินๆเนี่ยนะ ก็ไปเจอเข้ากับหย่อมหนึ่งที่มันดูแปลกๆไปเลย
แปลกๆยังไงคะ
ก็เลยไปถามคนสวนดู
อ๋อ ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
ใช่ครับ แล้วคนสวนก็เล่าให้ฟังว่า อ๋อ ต้นเหตุมันมาจากเด็กชายคนหนึ่งครับ เขาหวังดีอาสาจะมาช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ แต่ว่าวิธีการของเขามันพิลึกมาก
พิลึกยังไงคะ
คือก่อนจะรดน้ำต้นกล้าแต่ละต้นเนี่ย เขาจะดึงต้นกล้าขึ้นมาทั้งรากก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ดึงขึ้นมาทำไมคะ
เพื่อจะดูว่ารากมันยาวแค่ไหน คือถ้ารากยาว เขาก็จะรดน้ำให้เยอะหน่อย แต่ถ้ารากสั้น เขาก็จะรดน้ำให้น้อยหน่อย เขาคิดว่านี่คือวิธีที่ฉลาดที่สุด
โอ้โห เป็นตรรกะที่สุดยอดมากเลยค่ะ สรุปคือต้องฆ่าต้นไม้ก่อนแล้วค่อยรดน้ำ ผลลัพธ์ก็คงไม่ต้องเดาเลย
ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ตายเรียบทั้งหย่อม พอพระภิกษุเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยตรัสว่า เด็กคนนี้ไม่ได้เพิ่งทำอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกหรอก แต่เคยทำมาแล้วในอดีตชาติ แล้วท่านก็เล่านิทานชาดกซ้อนขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็คือเรื่องหลักของเราวันนี้
มาหนาวเรื่องในเรื่องสนใจมากค่ะ เล่าเลยค่ะ
ครับ ในอดีตกาลนานมาแล้วที่กรุงพาราณสี ตอนนั้นในเมืองเขามีงานมหรสพใหญ่7 วัน 7 คืนเลย คนสวนหลวงก็อยากจะไปเที่ยวกับเขาบ้าง
อืแต่ก็ห่วงงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ห่วงต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่ในอุทยานหลวงก็เลยปิ้งไอเดียขึ้นมา ว่าในสวนเนี่ยมันมีฝูงลิงอาศัยอยู่ ก็น่าจะพอช่วยได้
อ๋อ ก็เลยจะไปขอให้ลิงช่วยรดน้ำต้นไม้ให้
ครับ เขาก็เลยไปเจรจากับพญาวานรที่เป็นหัวหน้าฝูงลิง บอกประมาณว่า ท่านกับฝูงก็ได้อาศัยเก็บดอกเก็บผลในสวนนี้กินอยู่แล้ว ช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ให้หน่อยได้ไหม พญาวานรในฐานะผู้นำก็รับปากอย่างแข็งขันเลย บอกสบายมาก เดี๋ยวจัดการให้
ฟังดูดีเลยนะคะ
ครับ แต่จุดเปลี่ยนของเรื่องมันอยู่ตรงนี้แหละ พอคนสวนไปเที่ยวปุ๊บพญาวานรเรียกประชุมลูกน้องทันทีเลย แล้วก็ประกาศนโยบายด้วยความปรารถนาดีมากๆ บอกว่าน้ำเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่า ในอนาคตอาจจะขาดแคลนได้ เราต้องใช้อย่างประหยัดที่สุด
ฟังดูเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มากเลยนะคะ คิดไกลถึงเรื่องความยั่งยืนด้วย
ใช่เลยครับ แต่ปัญหาคือวิธีการที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อประหยัดน้ำนี่สิพญาวานรสั่งให้ลิงทุกตัวใช้วิธีเดียวกับเด็กชายในเรื่องแรกไปเป๊ะเลยครับ
ไม่จริงน่ะ คือให้ถอนต้นไม้ขึ้นมาดูรากก่อน
ใช่ครับ แล้วค่อยรดน้ำตามสัดส่วนความยาวของราก
เป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ส่งต่อกันข้ามภพข้ามชาติจริง ๆ แล้วก็แน่นอนว่าฝูงลิงที่เป็นผู้ตามที่ดีก็
ทำตามคำสั่งทุกประการครับ ระหว่างที่ฝูงลิงกำลังทำลายสวนอย่างเบิกบานใจและไม่รู้ตัวเนี่ยนะ ก็มีบัณฑิตท่านหนึ่ง ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ในชาตินั้น เดินผ่านมาเห็นพอดี ท่านก็เลยกล่าวเป็นคาถา ซึ่งเป็นเหมือนบทสรุปของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ใจความประมาณว่า ผู้ที่ฉลาดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ถึงจะตั้งใจทำความเจริญก็ไม่สามารถนำความสุขมาให้ได้ ผู้มีปัญญาทรามย่อมทำประโยชน์ให้เสียหายเหมือนลิงทำลายสวน
โห คมมากเลยค่ะ
ครับ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปว่าพญาวานรในตอนนั้นก็คือเด็กชายในปัจจุบัน ส่วนบัณฑิตก็คือพระองค์เอง
โอเคค่ะ มาลองแกะประเด็นนี้กันดีกว่า ประเด็นแรกที่มันชัดมากเลยก็คือ เจตนาดีอย่างเดียวมันไม่พอจริง ๆ นะคะ ทั้งเด็กชายทั้งพญาวานรคือไม่มีใครคิดร้ายเลยเพลอๆมีความตั้งใจมากกว่าคนปกติด้วยซ้ำคืออยากจะทำงานให้ดีที่สุด อยากจะประหยัด
ถูกต้องเลยครับ คือเจตนาดีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ แต่สิ่งที่ขาดไปอย่างสิ้นเชิงเลยคือ ปัญญาหรือความรู้ที่ถูกต้องพญาวานรไม่มีความรู้ด้านพฤกษศาสตร์เลยแม้แต่น้อย ไม่เข้าใจกลไกพื้นฐานที่สุดว่า การถอนรากออกมาคือการทำลายชีวิตของต้นไม้ ในแหล่งข้อมูลเขาใช้คำคมๆเลยว่า ความรักต้องมาพร้อมกับความรู้ คือการจะช่วยเหลือใครหรือทำอะไรให้เกิดผลดี มันต้องมีความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ อย่างถ่องแท้ ไม่ใช่สักแต่ว่ามีใจอยากจะช่วยอย่างเดียว
แต่มันก็น่าคิดนะคะว่า ระหว่างคนฉลาดแต่ขี้เกียจไม่ทำอะไรเลย กับคนโง่แต่ขยัน และเจตนาดีแบบพญาวานรเนี่ย ใครจะอันตรายกว่ากัน เรื่องนี้ดูเหมือนจะชี้ไปว่าอย่างหลังน่ากลัวกว่าเยอะเลย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ถ้ามองในโลกการทำงานหรือการบริหารจัดการเนี่ยนะ คนที่อันตรายที่สุดในองค์กรอาจจะไม่ใช่คนที่จ้องจะทำลาย แต่คือคนที่มี passion เต็มเปี่ยม หวังดีสุดๆ แต่ขาดความเข้าใจในงานของตัวเองอย่างสิ้นเชิง
อ๋อ เพราะความเสียหายที่เกิดจากความหวังดีแบบผิดๆเนี่ย มันตรวจจับยากกว่า
ใช่ครับ แล้วคนทำก็ไม่รู้ตัวด้วยว่ากำลังทำผิดอยู่ เหมือนฝูงลิงที่คิดว่าตัวเองกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่เพื่อส่วนรวมอยู่
เหมือนที่บัณฑิตว่าไว้เป๊ะเลย ฉลาดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ คืออาจจะฉลาดในการวางแผนนะ คิดเป็นขั้นเป็นตอนเลยว่าจะวัดรากยังไง แต่ความฉลาดทั้งหมดนั้น มันถูกใช้ไปในทางที่ผิดโดยสิ้นเชิง มันทำให้เราต้องย้อนมองตัวเองเหมือนกันนะว่า มีโปรเจกต์อะไรบ้างที่เรากำลังทำอยู่ด้วยความหวังดี แต่จริง ๆ แล้วเรายังไม่รู้เรื่องนั้นดีพอหรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วมันไม่ได้หยุดแค่ที่ตัวผู้นำนะ ประเด็นต่อมาที่เรื่องนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยคือเรื่องของผู้ตามด้วย
ล้อใช่เลยค่ะ เกือบลืมไปเลยว่านอกจากพญาวานรแล้ว ยังมีฝูงลิงอีกเป็น10เป็นร้อยตัว ที่พร้อมใจกันทำตามคำสั่งแบบไม่เอะใจอะไรเลยสักนิด มันแปลกมากที่ไม่มีลิงสักตัวเลยเหรอคะที่แบบหยุดคิดว่า เดี๋ยวนะหัวหน้า การถอนต้นไม้ขึ้นมาดูเนี่ยมันฟังดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เลยนะ
นี่คือภาพสะท้อนของปัญหาในหลาย ๆ องค์กรเลยครับ ที่ผู้ตามไม่กล้าตั้งคำถามหรือทักท้วงผู้นำอาจจะด้วยความกลัว ความเกรงใจ หรือวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เปิดให้มีการแสดงความเห็นต่าง ผลลัพธ์ก็คือทุกคนก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่งที่ผิดพลาดไป จนกระทั่งความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วจริง
กลายเป็นวัฒนธรรมแบบทำทำไปให้จบ หรือนายว่าไงเราก็ว่างั้น ซึ่งมันอันตรายมาก เพราะมันปิดประตูของการพัฒนาไปเลย
ถูกต้องครับ ในขณะเดียวกันมันก็เป็นบทเรียนสำหรับคนที่เป็นผู้นำด้วย ว่าต้องสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยพอให้คนกล้าทักท้วงได้ ผู้นำที่ดีไม่ได้ต้องการแค่คนที่ทำตามคำสั่ง แต่ต้องการคนที่มีปัญญาพอ จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คำสั่งนั้นมันผิดพลาด และกล้าที่จะส่งเสียงออกมา เรื่องนี้มันจึงไม่ใช่แค่ความผิดของพญาวานรคนเดียว แต่เป็นความล้มเหลวของทั้งระบบเลยครับ ทั้งผู้นำที่ขาดปัญญา และผู้ตามที่ขาดความกล้า
พอพูดถึงเรื่องความล้มเหลว ก็นึกถึงคำในคาถาที่บัณฑิตพูดว่าทำประโยชน์ให้เสียหายคำว่าประโยชน์ในที่นี้ ดิฉันว่ามันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่คำว่า ผลประโยชน์ที่เราใช้กันทั่วไปนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นการชี้ให้เห็นความแตกต่างที่สำคัญมาก คำว่าผลประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ย มักจะถูกใช้ในความหมายที่ว่า ฉันจะได้อะไร โดยบางทีก็ไม่ได้สนใจวิธีการว่าจะต้องไปเบียดเบียนใครหรือเปล่า แต่คำว่าประโยชน์ ในทางพุทธศาสนา หรือในภาษาบาลีว่าอัตถะเนี่ย มันมีความหมายที่กว้างกว่านั้นมาก และให้ความสำคัญกับวิธีการที่ถูกต้องด้วย
มันต่างกันยังไงคะ
ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่า ประโยชน์จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันตั้งอยู่บนฐานของการไม่เบียดเบียน และเขาได้แบ่งประโยชน์ออกเป็น 3 ระดับเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ระดับแรกเรียกว่า ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบันที่จับต้องได้ง่าย ๆ เช่น การมีเงินทอง มีบ้านอยู่ มีสุขภาพดี ซึ่งนี่อาจจะเป็นสิ่งที่พญาวานรกกำลังคิดถึงอยู่ คือการประหยัดน้ำเพื่อความมั่นคงในอนาคต
โอเค อันนี้เข้าใจได้เป็นประโยชน์ขั้นพื้นฐานของการดำรงชีวิต
ใช่ครับ แต่ระดับที่สูงขึ้นไปเรียกว่า สัมปรายิกัตถประโยชน์ อันนี้เป็นเรื่องของประโยชน์ทางจิตใจเป็นนามธรรมมากขึ้น เช่นการได้พัฒนาคุณธรรมในตัวเอง การมีศรัทธาที่ถูกต้อง การมีศีล การรู้จักเสียสละ และที่สำคัญที่สุดคือการมีปัญญา
อ๋อ เหมือนกับว่าเราทำธุรกิจแล้วได้กำไร อันนั้นคือประโยชน์ระดับแรก แต่ถ้าเราทำธุรกิจนั้นด้วยความซื่อสัตย์ไม่โกงใคร เราก็ได้พัฒนานิสัยที่ดีในตัวเองด้วย อันนี้คือประโยชน์ระดับที่2แบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นการมองที่ภาพใหญ่ขึ้น และประโยชน์ระดับสูงสุด เรียกว่า ปรมัตถประโยชน์ คือประโยชน์อันยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งหมายถึงการเข้าถึงความจริงของธรรมชาติ การเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง แม้กระทั่งการไม่ยึดติดว่าฉันกำลังทำความดี
โห พอแยกแบบนี้แล้วมันชัดมากเลยพญาวาละมัวแต่ไปโฟกัสอยู่กับประโยชน์ระดับแรกสุดที่ตัวเองเข้าใจผิดๆ คือเรื่องการประหยัดน้ำจนไปทำลายสวน ซึ่งเป็นรากฐานของประโยชน์ทั้งหมดเลย ทั้งที่เป็นที่อยู่ที่หากิน แล้วก็เป็นพื้นที่ให้เกิดการเรียนรู้ไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่ครับ เขาทำลายระบบนิเวศทั้งหมด เพื่อเป้าหมายเล็กๆ ที่ผิดพลาดเพียงเป้าหมายเดียว นี่เป็นบทเรียนสำคัญว่า การมองเห็นแต่ประโยชน์ระยะสั้น โดยขาดปัญญา อาจจะนำไปสู่การทำลายประโยชน์ที่ใหญ่กว่าและยั่งยืนกว่าได้
ซึ่งทั้งหมดนี้มันวนกลับไปที่เรื่องภาวะผู้นำอีกครั้ง ว่าผู้นำที่ล้มเหลวแบบพญาวานรเนี่ย มันพาให้ทั้งฝูงลงเหวไปด้วยกันหมดเลย มันทำให้ดิฉันอดคิดไม่ได้ว่า แล้วผู้นำที่ดีที่ตรงข้ามกับพญาวานรโดยสิ้นเชิงเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ได้เชื่อมโยงไปถึงหลักธรรมอีกชุดหนึ่งที่เรียกว่ากัลยาณมิตรธรรม 7 ประการ ซึ่งเปรียบเสมือนคู่มือคุณสมบัติของผู้นำที่ดี หรือมิตรที่ดีที่จะนำพาเราไปในทางที่เจริญ ไม่ใช่ทางที่เสื่อมแบบพญาวานร
7 ประการเลยเหรอคะ มีอะไรบ้าง
แทนที่จะไล่ไปทีละข้อนะครับ ผมว่าเราลองหยิบข้อที่มันดูจะแก้ปัญหาของพญาวานรได้โดยตรงมาคุยกันดีกว่า ข้อที่โดดเด่นมากข้อหนึ่งคือ อดทนต่อถ้อยคำ
อดทนต่อถ้อยคำ หมายถึงการรับฟังคำวิจารณ์ได้
ใช่ครับ คือการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง คำทักท้วง หรือข้อเสนอแนะจากคนอื่นได้โดยไม่โกรธ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าพญาวานรมีคุณสมบัติข้อนี้แค่ข้อเดียว แล้วมีลิงหนุ่มสักตัวในฝูงกล้าพูดขึ้นมาว่า ท่านหัวหน้าครับ ผมว่าวิธีนี้มันแปลกๆนะครับ แล้วพญาวานรหยุดฟัง เรื่องทั้งหมดอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ความพินาศของสวนมันไม่ได้เกิดจากความโง่เขลาอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่ระบบมันไม่มีช่องให้ เสียงของปัญญาเล็กๆ ได้ดังขึ้นมา
จริงด้วยค่ะ แค่ข้อนี้ข้อเดียวก็เปลี่ยนตอนจบของเรื่องได้แล้ว มีข้อไหนอีกไหมคะที่น่าสนใจ
อีกข้อที่ตรงกันข้ามกับพญาวานรอย่างสิ้นเชิงคือ แถลงเรื่องล้ำลึกได้ ซึ่งหมายถึงความสามารถในการอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย และชี้แนะในสิ่งที่ถูกต้องได้ พญาวานรทำสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย คือเอาเรื่องง่ายๆ อย่างการรดน้ำต้นไม้ มาทำให้มันซับซ้อนและผิดพลาดด้วยตรรกะที่วิบัติ ในขณะที่ผู้นำที่ดีจะสามารถให้หลักการที่เรียบง่าย แต่ถูกต้องและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้
และข้อที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นข้อสุดท้ายใช่ไหมคะ คือไม่ชักนำในทางเสื่อม ซึ่งพญาวานรทำผิดเต็มๆเลย
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจเลย แต่ประเด็นที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำและผมว่าสำคัญมากก็คือ หลักธรรมชุดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราไปคอยส่องหาคนอื่นว่า ใครมีคุณสมบัติครบ 7 ข้อบ้าง แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนกลับมาให้เราดูตัวเองด้วย ว่าเราได้พยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นกัลยาณมิตรของคนรอบข้างแล้วหรือยัง
อืม คือให้เราสร้างคุณสมบัติพวกนี้ในตัวเองด้วย
ใช่ครับ คือการพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ดี ไม่ใช่แค่รอให้คนอื่นมานำอย่างเดียว
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้แล้ว ถ้าจะให้สรุปตกลงแล้วเรื่องลิงรดน้ำต้นไม้นี่มันบอกอะไรกับเรากันแน่คะ มันไม่ใช่แค่นิทานสอนเด็กว่าอย่างโง่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แน่นอนครับ แก่นของมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันย้ำเตือนเราว่าเจตนาดีเป็นเพียงตั๋วเข้าประตูเท่านั้น แต่การจะเดินทางไปถึงจุดหมายที่เรียกว่าประโยชน์ได้นั้น มันต้องมีปัญญาเป็นยานพาหนะ ต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง และต้องมีการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง ทั้งจากฝั่งผู้นำและผู้ตาม
มันท้าทายความคิดสำเร็จรูปที่ว่าแค่คิดดีก็พอแล้วอย่างรุนแรงเลยนะ เพราะเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าบางครั้งผลลัพธ์มันก็สำคัญไม่แพ้กัน และการจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้ มันต้องใช้อะไรมากกว่าแค่ความปรารถนาดีลอยๆ
ใช่ครับ และในตอนท้ายของเรื่องแหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นถึงประเด็นเรื่องความเคยชินที่น่ากลัวมาก เหมือนกับว่าพญาวานรในอดีตชาติพอมาเกิดเป็นเด็กชายในปัจจุบัน ก็ยังทำผิดพลาดในเรื่องเดิมๆซ้ำอีก มันฝังลึกอยู่ในตัวตน ผมเลยอยากจะทิ้งท้ายให้เรากลับไปขบคิดกันต่อว่า ในชีวิตของเราตอนนี้มีสวนอะไรบ้างที่เรากำลังดูแลอยู่
สวน หมายถึงโปรเจกต์งาน ความสัมพันธ์ หรือเป้าหมายส่วนตัวอะไรแบบนี้
ใช่ครับ อะไรก็ได้ แล้วเรากำลังรดน้ำสวนนั้นด้วยวิธีไหน เรากำลังรดน้ำมันด้วยเจตนาดี แต่บนฐานของความเคยชินเดิมๆ หรือความรู้ที่ไม่สมบูรณ์หรือเปล่า และจะมีสักครั้งไหมที่เราจะยอมหยุดเพื่อตรวจสอบดูสักนิดว่า วิธีการที่เราทำอยู่ทุกวันนั้น เรากำลังบำรุงรากของมันจริง ๆ หรือเรากำลังถอนมันขึ้นมาทั้งที่ไม่รู้ตัว